เรายังอยู่ในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่วันอาสาฬหบูชา ต่อเนื่องวันนี้เทศกาลเข้าพรรษา มีหลายจังหวัดนะคะได้จัดงานบุญอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ หนึ่งในนั้นดีดี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทอง พิกัดอยู่ที่วัดขุนอินทประมูลนะคะเขาได้มีการจัดงานห่มผ้าพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วนะคะพามาที่วัดขุนอินทประมูลค่ะ พุทธมณฑลจังหวัดอ่างทอง อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ ช่วงค่ำวานนี้ค่ะ นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยข้าราชการ ประชาชน ได้ร่วมกันห่มผ้าองค์พระนอนพุทธไสยาสน์และเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา รอบองค์พระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ขณะนี้
ถือเป็นการร่วมใจกันทำความดี
องค์หลวงพ่อ พระประธานพุทธมณฑลจังหวัดอ่างทองนะครับพระพุทธไสยาสน์ขุนอินทประมูล
ละเว้นความชั่ว และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ตามหลักธรรมคำสอน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
กำลัง เคลื่อนขึ้นสู่องค์หลวงพ่อแล้วนะครับ
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ
ครับด้านด้านพระบาทนะครับด้านพระบาทเองเทียบหน่อยครับ
ซึ่งก็มีเรื่องเล่าต่อกันมานะคะว่า หากใครได้มาสัมผัสที่ฝ่าพระบาทพระนอนพุทธไสยาสน์ที่วัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ ท่านจะประทานพรให้มีอายุยืนยาว
ครับด้านหลัง
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ จากจังหวัดอ่างทองนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเก่าของเรากันบ้างนะคะ ไปชมประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำคลองลาดชโดค่ะ ที่ห่างหายไปนานกว่า สอง ปี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยงานนี้จัดขึ้นเนื่องในวันอาสาฬหบูชาก่อนเข้าพรรษาหนึ่งวัน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกครื้นสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งชาวบ้านลาดชโดนะคะก็ได้ช่วยกันตกแต่งเรืออย่างวิจิตรสวยงามอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ แล้วก็ได้แห่เทียนมายังวัดดุสิตราชมัจฉาหรือวัดลาดชโด และวัดจักราช รวมระยะทางในการแห่เทียนประมาณ สี่ กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ โอ้โห เรือแต่ละลำนี่สวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็มีนางรำร่ายรำบนเรือแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะก็มีไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นสำคัญด้วยนะคะ นั่นก็คือการประกวดเรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำของชาวบ้านนะคะ ก็มีทั้งเรือสวยงาม แล้วก็เรือที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การแห่เทียนพรรษาทางน้ำของชาวบ้านที่นี่นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายค่ะ เป็นประเพณีของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำปัจจุบันค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำในประเทศไทยเหลืออยู่ไม่กี่แห่งแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพนะคะที่สวยงามแล้วก็หาดูได้ยาก ซึ่งประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำคลองลาดชโดครั้งนี้จัดขึ้นครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ โดยเริ่มครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาวไทยมาในชุดไทยสวยงามนะคะ เอาละค่ะไปต่อกันอีกหนึ่งที่นะคะไปดูงานประเพณีแห่เทียนบนหลังช้างสี่เชือกกันบ้างนะคะของชาวบ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะนับว่าเป็นหมู่บ้านแห่งเดียวของจังหวัดตากนะคะที่ได้นำช้างคู่บ้านคู่เมืองร่วมในขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาแบบนี้ด้วยนะคะนี่มาแล้วค่ะ เราไปเจอนายอดิศรพรไพรสนนะคะเล่าให้ฟังว่าตัวเองได้นำช้างสี่เชือกนะคะเพื่อมาร่วมขบวนแห่เทียนจำนำพรรษาตามวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวบ้านยะพอที่ส่วนใหญ่นะคะเป็นพี่น้องชาวปยาเกยอนะเป็นพี่น้องชาวปกาเกยอนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการแห่เทียนโดยใช้ช้างนะคะร่วมกับพี่น้องประชาชนนะโอ้น้องช้างน่ารักมากเลยนะก็ร้องรำทำเพลงนะคะก็บรรเลงเพลงกันแบบนี้นะคะสนุกสนานค่ะ ปิดท้ายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะพาไปชมประเพณีโบราณกว่า สี่ร้อย ปีนะคะของชาวตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วที่จังหวัดเลยกันบ้างดีกว่านะคะที่ชาวบ้านที่นี่เขาพร้อมใจกันหล่อเทียนใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ค่ะนี่กำลัง หล่อลงไปนะคะแล้วก็หยอดลงไปแบบนี้ภายในวัดศรีโพชัยนะเราไปเจอนายวิรัตการภูมิค่ะเป็นกำนันตำบลแสงพาเขาก็เล่าถึงกิจกรรมการหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วยกระบอกไม้ไผ่ในครั้งนี้นะคะว่าเป็นประเพณีโบราณค่ะที่ได้ปฏิบัติต่อเนื่องมานานกว่า สี่ร้อย ปีเริ่มตั้งแต่สร้างวัดศรีโพชัยที่มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีเช่นกันนะคะ และสำหรับการหล่อเทียนเข้าพรรษาค่ะนับว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านจะทำก่อนวันเข้าพรรษาค่ะซึ่งก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชาของทุกๆปีชาวบ้านก็ช่วยกันตัดกระบอกไม้ไผ่นะคะพร้อมกับนำแผ่นขี้ผึ้งนะคะมาร่วมหล่อเทียนกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะคะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนื่องในวันเข้าพรรษาวันนี้นั่นเองค่ะนับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีงามเลยนะคะที่ดีดี้รวบรวมมาให้ชมในวันนี้นะคะแสดงถึงความอิ่มบุญอิ่มใจด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ